ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับมาดูการทำงานมาดูการคัดในแนวลักษณะของทรงเสยทุยนะครับว่า เค ที โอ by Academy หรือผมอ๊อดสมจิตดิษภักดีตัดหรือคัดอย่างไรนะครับพอยแรกนะครับออสมีการเริ่มลักษณะของการตัดในโซนของซีกด้านจรเพื่อสร้างกรอบลายชายแนวออกมาให้มองถึงความเด่นหรือกึ่งของความผิวหวานนะครับในกึ่งลักษณะซอยเปิดหูนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บในโซนของซีกด้านหน้าหรือกึ่งของผมม้าให้อยู่ระดับคิ้วนะครับโดยการสร้างกรอบลายชายแนวออกมาให้มันเชื่อมต่อในลักษณะของจอนะครับเสร็จแล้วเรามาไล่ในโซนของซีกด้านข้างโดยการพลิกมือโดยการสัมผัสคัดเพื่อสร้างกรอบลายชายแนวออกมาให้ถึงความเด่นหรือ ความเสยไปโซนในซีกด้านหลังนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราวาง step หรือการ run ชั้นหรือวางเป็นทีละ section เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวเหมือนกับเราขึ้นบันไดนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเชื่อมต่อดึงในโซนของซีกด้านหน้าเข้ามาหาในลักษณะกึ่งกึ่งกลางของศีรษะหรือลักษณะตัว center หรือเป็นกึ่งของ crown area นะครับอันนี้เป็นการทำงานที่ออสสมจิตนะครับดิษภักดีหรือเป็น เค ที โอ by Academy นะครับเราเอาแนวของ passion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ by Academy มาเสริมสร้างนะครับหรือมาทำหลักการหรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับออสมีการหวีในส่วนของซีกด้านหน้าที่เราตัดกรอบไว้เข้าหากึ่งกลางของศีรษะหรือตัว crown area หรือเป็นตัวจุด center ตัวนี้เป็นจุดสำคัญนะครับการที่เราจะคัดหรือการที่เราจะตัดเราต้องการให้ทุกสัดส่วนนะครับให้เขามีความกลมกลืนหรือกึ่งของความผิวหวานนะครับอันนี้จะสะดวกสำหรับคนที่ตัดเสร็จแล้วเขาสามารถที่สระหรือดูแลเองได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราขยับมาในโซนของซีกด้านหลังนะครับหรือลักษณะของหลังหูนะครับหรือตัวคอเคลียร์นะครับความหมายก็คือหนึ่งคัดที่เราตัดจรไว้สองเราเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลังสามนะครับเราวางมือในลักษณะของเป็นการที่เราตั้งฉากเพื่อให้ขอบลายแนวหรือลักษณะศีรษะโครงสร้างเขาทุยครับเสร็จแล้วนะครับเรามาทิมมาเล็มหรือเก็บลักษณะขอบของทรงเพื่อให้เขามีความกลมกลืนหรือกึ่งของความเด่นหรือสวยงามเสร็จแล้วเรามาเอา guideline หรือโซนที่เราคัดหรือตัดแล้วนะครับโดยการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อสร้างกรอบลายชายแนวหรือสร้างลักษณะศีรษะเขาทุยว้าวนะครับจะเห็นนะครับโครงสร้างศีระลายแนวหรือกรอบหรือลักษณะของทรงออกมาได้เด่นหรือลักษณะของความทุยหรือลักษณะของความชัดในลักษณะของความเสยทุยนะครับเสร็จแล้วนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราแบ่ง point ในลักษณะโซนของรูป heart นะครับหรือรูปหัวใจในโซนของด้านหลังนะครับ มาเชื่อมต่อในลักษณะของความทุยในโซนของซีกด้านล่างนะครับ จะเห็นนะครับการวางมือหรือออสที่ใช้การตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดการวางมือหรือการที่เราเอาแนวทางของ crown area ในโซนของนะครับด้านข้างนะครับมาเชื่อมต่อ จุดหลักแน่นอนนะครับคือ หนึ่ง ความทุยนะครับสองก็คือการไล่ในโซนของซีกด้านข้างให้เข้ามาหาหรือลักษณะของการชนกัน สาม ก็คือการลักษณะของการเชื่อมต่อลักษณะของปลายหูหรือหลังหู อันนี้เป็นหัวใจหลักของการทัดคัดหรือการตัดในแนวของเสยทุยครับ เสร็จแล้วนะครับเรามีการคุยนะครับว่าต้องการสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับ นางแบบก็บอกก็ขอด้านบน ให้ลักษณะของการตัดหรือซอยให้มีความบางผิวนิดนึงนะครับ ว่าผมเขาเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนหรือเป็นผมหยิกหยักโศกโอเคครับอ๋อจัดให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาไล่ในลักษณะกรอบของทรง ความหมายของผมก็คือการพลิกมือหรือการสะบัดคัด หรือการไล่กรอบลายชายแนวของทรงออกมาให้ดูเด่น หรือลักษณะของความผิวหวานนะครับ จะเห็นนะครับโซนของซีกด้านบน หรือขอบลายชายแนวของจรของซีกด้านล่างนะครับ ตลอดจนลักษณะของคอเคลียร์หรือโซนของด้านหลังนะครับ อันนี้ทุกสัดส่วนนะครับ คือการคัดการตัดการเชื่อมต่อหรือการเอาหลักการในลักษณะของการได้หรือลักษณะของการตั้งฉากหรือการเก็บในลักษณะมุมหรือองศา อันนี้เป็นหลักการของ เค ที โอ by Academy ที่ออสสมจิตนะครับ ดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy เอาแนวทางนะครับของการตัดหรือเอาแนวทางของการเรียนรู้ หรือเอาแนวทางของการเสริมสร้างในแนว Automatic Cut ของ เค ที โอ by Academy เสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับ เราใช้คลิปนะครับหนีบลักษณะโซนของซีกด้านหลังไว้นิดนึง เพื่อแบ่งเก็บขอบเก็บลายเก็บชายเก็บแนว แล้วเราก็ใช้เป็นลักษณะกรรไกรนะครับ ทิมเล็มเก็บลักษณะกรอบของทรง หรือตกแต่งของทรงให้เขาออกมาได้ดูเด่น หรือลักษณะของความผิวหวานนะครับ อันนี้เป็นหลักการ จะเห็นนะครับการที่เราตั้งฉากใช้ปลายนิ้วนะครับ ทิ่มหรือดึงลักษณะของโคนนะครับ ให้ตั้งฉากออกมา หรือปลายนะครับให้เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นหลักการที่เราคัดหรือการตัดในแนวของพีระมิด การเชื่อมต่อแน่นอนนะครับ ผมดึงในลักษณะโซนของ crown area หรือรูปมงกุฎรูป heart ของโซนของซี่กึ่งกลาง ให้มาเชื่อมต่อในลักษณะของรูปหัวใจครับส่วนหลักนะครับก็คือการที่เราเชื่อมต่อความหมายก็คือนะครับ เราอาจจะแบ่งเป็นสัดส่วน หนึ่งคือการสร้างจร สอง คือขอบด้านหน้า สาม คือความทุย สี่ ก็คือ center กึ่งกลางของศีรษะ ห้า ก็คือการเชื่อมต่อทุกสัดส่วนอาจจะเป็นหนึ่งของส่วนหน้าเข้าหากึ่งกลาง อาจเป็นโซนของด้านข้างที่เราดึงเข้าหากึ่งกลาง อาจจะเป็นโซนของซีกด้านหลังนะครับ ที่เราตัดหรือการโน้มนะครับ หรือโค้งเข้ามาหากึ่งกลาง อย่างเช่น point เนี่ยนะครับ หรือจุดนี้นะครับนะผมนางแบบเขาบอกเขามีเป็นเขาเป็นผมหนาเนาะ เป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนเขาต้องการให้เขาเรียกว่าบางนะ ให้ดู soft ๆหน่อยให้ดูผิวหน่อยนะครับ เรามีการย้ำหรือยั้งนะครับ โดยการใช้ปลายกรรไกรนะครับก็ค่อยสับหรือไล่ลักษณะของเนื้อผม ให้เขามีความบางเบาอยู่ประมาณสักสามหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยนะครับ จากร้อยก็คือการที่เขาหยิกแล้วพองฟูมากเลยนะครับนะเราสับอยู่ประมาณสักสามหรือ สี่สิบเซนเขาก็บอกโอเคเลยสวยนะครับ เขาสามารถที่จะจัดเซตหรือหวีทรงเองได้นะครับ ครับเป็นการทำงานที่ออสมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ by Academy นะครับ เอาแนวทางนะครับ หรือเอาหลักการ หรือเอาความรู้ หรือเอาแนวทางในลักษณะของการเสริมสร้างมาเล่าสู่นะครับ หรือมาแบ่งปัน หรือมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพเราไปคู่คู่กันนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ออสมีสี่ช่องทางนะครับ หลายๆท่านที่เข้ามาแล้วยังตามตอนแรกไม่ทัน ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปทางช่อง TikTok ได้ครับ เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับ ผมออสนะครับ หรือออสสมจิต หรือออส TikTok นะครับ แค่นี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday แน่นอนนะครับออสมีการ plan นะครับ อาจจะเป็นตัดผมหญิง ตัดผมชายเกล้าผมแต่งหน้านะครับ ตลอดจนงานแข่งงานโชว์ครับ อาจจะเป็นในและต่างประเทศนะครับ ตลอดจนถึงงานเขาเรียกว่างาน hairpiece นะ <laughs> หรืองานลักษณะของการทำลักษณะของ present ครับ อันนี้ออสมีการ pan ไปทางช่อง YouTube หรือ Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับ ออสมีการ pan ไปทางช่องอาจารย์ใหญ่ เพชรมหาชน อันนี้แน่นอนครับ หลายร้อยขั้นตอนนะครับ ท่านที่ชอบงานตัดผมชายนะครับ หรือท่านท่านที่ชอบงานเกล้าผมหรือชอบที่งานแข่งนะครับ ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปดูได้นะครับทางช่อง YouTube เพียงท่านคลิกไปนะครับ อาจารย์ใหญ่สอนตัดผม หรือเพชรมหาชนนะครับ หรือเป็นอาจารย์ออสสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy ทางช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็คือหลักการของการสอนหรือการแบ่งปันนะครับ สุดท้ายนะครับออสมีทางช่องรีนะครับนะอันนี้แน่นอนนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ศึกษา หรือหลาย ๆ ท่านที่จะเอาแนวทางหรือการพัฒนานะครับ ท่านก็สามารถที่ apply หรือดัดแปลงเข้าไปทางช่องรีนะครับนะอาจจะเป็นงาน present งานเสริมสร้าง อาจจะเป็นงานลักษณะงานกึ่งงานโชว์หรือเป็นงานที่ทำสามารถที่จะสร้างมูลค่ารายได้ให้กับท่านและครอบครัว ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาและเรียนรู้ได้ทางช่องรีนะครับ สุดท้ายนะครับเรามา blow มาไดร์มาเป่าเซตจะเห็นนะครับทรง